พูดถึงเรื่องของสมุนไพรกระท่อมนะคะต้องบอกว่าตอนนี้ถือว่าเป็นกระแสเลยนะคะเพราะว่าหลายคนกำลังจับตามองเลยหลังจากที่มีการปลดล็อกเรื่องของกฎหมายว่าตอนนี้กระท่อมนะคะไม่ใช่สารเสพติดละเป็นสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมายแล้วอยากจะทราบในเรื่องของสรรพคุณทางยากระท่อมมีสรรพคุณทางยาอะไรบ้างคะ
โอเคเอาคำนี้ถามถูกต้องเลยนะวันนี้ต้องรู้ก่อนคือก่อนที่ใช้กระท่อมต้องรู้ก่อนว่าใช้อะไรไม่งั้นก็ใช้แค่ความสนุกเพลิดเพลินเฉยๆใช่ไหม
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะตามกระแสตามกระแส
ตามกระแสไปเรื่อยใช่ไหม
ค่ะ
มันมีสามงานนะกระท่อมมีสามงานอันแรกคือนิ่งก่อนนะครับทำให้ตัวเองนิ่งขึ้นนะครับแล้วก็กระตุ้นร่างกาย
ค่ะ
นะครับแล้วก็สามารถต่อสู้ได้คือสร้างความอดทนนะครับ
อึดอึดอึดนะคะอึดค่ะ
เอออึดขึ้นอึดขึ้นนะครับดังนั้นเราเรียกโดยรวมเนี่ยว่าสมุนไพรแห่งการต่อสู้
อืม
เออคือมันต้องนิ่งก่อนนะ
ค่ะ
นี่คือกระบวนการกระตุ้นร่างกายที่แท้จริงถ้าไม่งั้นจะเป็นแค่สมุนไพรที่กระตุ้นสมองอะว่าเฮ้ยเอาไปต่อสู้แต่มันต่อสู้ด้วยความวุ่นวายเออฉะนั้นเลยในต่างประเทศเขาก็เลยใช้กระท่อมเนี่ยเอาไปใช้กับการลดเบาหวานบ้างนะไปใช้ให้มีกำลังบ้างทำให้เลือดหมุนเวียนบ้างอันที่หนึ่งคือนิ่งก่อน
ค่ะ ค่ะ
นิ่งก็คือว่าเราทำให้สภาวะจิตใจนิ่งกระบวนการที่ทำให้สภาวะจิตใจนิ่งเราต้องไปที่ท้องครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เราตื่นเต้นน่ะนึกออกไหมท้องไส้มันจะปั่นปวดเออฉะนั้นแล้วเนี่ยกระท่อมจึงทำให้ลำไส้นิ่งจากที่มันโอ้ยท้องจะเสียท้องจะเดินอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันทำให้แบบควบคุมได้
ปั่นป่วน ค่ะ
นิ่งขึ้นสงบขึ้นพร้อมที่จะต่อสู้ออกไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มีอาการคือว่าลมในท้องเนี่ยมันก็จะนิ่งขึ้นมันก็จะไม่หิวบ่อยนะฉะนั้นคนที่ใช้ใบกระท่อมเนี่ยกินใบกระท่อมเนี่ยจะสามารถทำงานได้โดยที่ไม่หิวไงก็ทำงานแต่เช้าถึงเย็นน่ะแล้วกินข้าวทีเดียว
ค่ะ ก็ก็คืออึดเลย
ใช่ใช่ใช่เพราะลำลำไส้ไม่เคลื่อน
อย่างนี้ เอามาลดน้ำหนักเลยได้ไหมคะเพราะว่ามันไม่ไม่หิวค่ะ
อ่าอ่า มีคนหลายคนกำลังจ้องอยู่
อ่า
จ้องอยู่นะไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะต่างประเทศก็จ้องอยู่จ้องเรื่องนี้อยู่นะเพราะว่ากระท่อมเนี่ยเราใช้กันทั้งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็คือทั้งมาเลเซียไทยลาวพม่าฟิลิปปินส์อินโดนีเซียคือใช้เป็นเรื่องปกติแต่มีบ้านเรานี่แหละที่เอาเป็นยาเสพติดเอ่อเมื่อเกือบร้อยปีที่แล้ว
อืมก็เพิ่งปลดล็อก
แต่ตอนนี้เพิ่งปลดล็อกแล้วโอเคพอปลดล็อกมา ประเทศอื่นเขาเรียนรู้ไปหมดแล้วแต่เราเนี่ยเพิ่งเริ่มกระบวนการที่แท้จริงนิ่งแล้วใช่ไหม
ค่ะ
นิ่งแล้วต้องกระตุ้นกระตุ้นร่างกายให้มันแบบว่ามีกำลังขึ้นมาได้จริงๆไอการกระตุ้นเนี่ยคล้ายๆกาแฟ กระท่อมกับกาแฟเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าวงเดียวกันคือเป็นเหมือนพี่น้องกัน
คือมันให้ความรู้สึกเหมือนกัน
เออ ใช่ใช่ใช่แต่ว่าจริงๆถ้าเทียบกันจริงๆมันต้องเทียบกับใบกาแฟมากกว่านะนี่ว่าไม่ไม่ใช่เม็ดกาแฟ
อ๋อไม่ใช่เป็นกาแฟ
เออใช่ก็เทียบเทียบกันเป็นอย่างนั้น
ค่ะ
ดังนั้นแล้วเนี่ยเอ่อสมัยใหม่เขาก็เลยเอากระท่อมไปใส่ในกาแฟบ้างอะไรบ้างเพื่อให้แบบเกิดความกระตุ้นร่างกาย
ตื่นตัว
ใช่เหมาะกับใครบ้างเหมาะกับคนที่แบบว่าไม่ค่อยมีแรงอ่อนเพลียเนาะมือเท้าชาเนาะตื่นมาสมองแบบ
ค่ะ อื ม
ไม่ค่อยทำงานเลยเขาก็ใช้ไอ้ตัวนี้แหละตัวกระท่อมนี่แหละกระตุ้นร่างกาย
ค่ะ อืม
เมื่อกี้ที่คุณต้นอ้อบอกว่ากระตุ้นทำให้ผอมได้ไหม อันนี้พูดตรงๆถ้าตามตามทฤษฎีนะ
อ่า
ใช่ ก็คือว่ามันทำให้เกิดกระบวนการเผาผลาญมากขึ้น ฉะนั้นแล้วมันจึงลดน้ำตาลได้เนี่ยไอ้ไอ้ข้อนี้ก็คือข้อแรกให้นิ่งใช่ไหมอันที่สองคือกระตุ้นกระตุ้นคือการเอาดึงเอาน้ำตาลในกระแสเลือด
ค่ะ ค่ะ
มาเป็นพลังงานดังนั้นน้ำตาลมันก็
พลังงาน ลดลง
ลดลงอ่าแล้วก็เกิดกระบวนการเผาผลาญแต่มันดันทำให้ไม่หิว เข้าใจใช่ไหมเออมันมันไม่เหมือนกันนะไม่เหมือนกันบางบางส่วนไทยกระตุ้นแล้วหิวอ่ะ
หิวอ่า
เออทางนั้นกระตุ้นแล้วไม่หิว
อันนี้เอาพลังงานไปใช้แล้วไม่หิวด้วย
ใช่ใช่นะ
อืม
นิ่งละ
ค่ะ
กระตุ้นร่างกายละอันที่สามก็คือว่ากระบวนการที่ลดความรู้สึกคืออดทนอ่ะเออทำให้ร่างกายมันอดทนขึ้นก็เราก็ได้ยินบ่อยใช่ไหมว่าเราใช้กระท่อมเคี้ยวใบกระท่อมอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะทนแดดได้ เพราะว่าอย่างนี้เวลาเราใช้ใบกระท่อมเนี่ยเลือดจะมาเลี้ยงที่เนื้อตัวมากขึ้นนะครับมันจะเอาพวกของเสียอะไรพวกนี้ออกได้ดีขึ้นแต่ระบบประสาทจะทำงานน้อยลงนะก็คือเวลาโดนแดดจะไม่รู้สึกร้อนนะ
อืม
แต่กลับกันนะถ้าคุณไปโดนอยู่ห้องแอร์อย่างเงี้ยไม่นานก็จะหลับเออมัน
ง่วง
มันมันจะทนทนความเย็นไม่ค่อยได้ทนความเย็นมันก็จะง่วงนอนง่ายแต่เขาก็เลยเอาเหตุผลเนี้ยไปช่วยนอนหลับแต่ว่าเดี๋ยวต้องระวังนะเดี๋ยวมันจะมีข้อห้ามอยู่
อ่าอ่า
นะครับว่านอนไม่หลับลักษณะไหนอย่าอย่าใช้ใบกระท่อมอะไรเงี้ย
นั้นเราจะเอาส่วนไหนของ กระท่อมมาใช้ประโยชน์ในเรื่องของการการรักษาหรือว่าเป็นยารักษาโรคค่ะ
ส่วนใหญ่ก็คือใช้ใช้ใบ
ใช้ใบ
นะครับแต่ว่าเอามันมันเป็นแยกเป็นเป็นโรคเป็นเรื่องเลยกันนะครับ
อืมค่ะ
เมื่อกี้บอกแล้วนะนิ่งขึ้นใช่ไหมกระตุ้นแล้วก็สร้างความอดทนอ่ะมาดูกันเอาเอาโรคกับตัวตัวยาที่มาใช้นะเช่นสมมติแก้โรคลำไส้
ค่ะ
ลำไส้เนี่ยคนที่เป็นโรคลำไส้อักเสบลำไส้ติดเชื้อนะคนที่ท้องเสียบ่อยๆว่าท้องเสียบ่อยจังเลยมีแก๊สบ่อยจังเลยหรือแม้แต่กระทั่งโรคลำไส้แปรปรวนเนี่ยนะน่าจะเคยได้ยินลำไส้
ท้องอืดท้องเฟ้ออะไรอย่างนี้ได้ไหมคะ
ใช่แต่ว่าท้องอืดเป็นเพราะอาหารไม่ย่อยไม่เกี่ยวนะแต่ต้องท้องอืดเพราะว่าลำไส้อักเสบลำไส้แปรปรวน
ก็คือต้องเกี่ยวกับเรื่องของลำลำไส้
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าไอ้กระท่อมเนี่ยมันมีส่งผลต่อลำไส้โดยตรงเอ่อทำให้มันนิ่งขึ้นเอ่อให้มันปรับลำไส้ให้มันนิ่งขึ้นดังนั้นเราก็กินอย่างเงี้ยประมาณสักเอ่อหนึ่งถึงสองใบต่อวันอะไรอย่างเงี้ยพอแล้วคือกระท่อมเนี่ยเขาบอกว่าห้ามกินห้ามห้าใบอ่ะห้ามเกินต่อวันนะครับ
ห้ามเกินห้าใบต่อวันนะคะ
ใช่ใช่ซึ่งวิธีกินก็ที่เขาทำกันนะก็คือเขาฉีกแต่ใบเขาเรียกว่าเขาเรียกว่ารูดก้านก็คือเอาก้านออกนี่แหละนะครับดึงแต่ใบมาแล้วก็เคี้ยวครับมาพับเหมือนหมากฮะใบหมากก็เคี้ยวนะครับ เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวไม่ต้องกลืนนะคายทิ้งไป
ก็คือเหมือนแค่เอาน้ำจากใบออกมาเฉยๆเอาสารออกมา
ใช่ใช่ก็คือน้ำลายของเราเนี่ยมันเป็นด่างนะส่วนไอตัวตัวยาเนี่ยที่อยู่ในกระท่อมอ่ะมันเป็นด่างเหมือนกันละลาย เราใช้น้ำลายในการสกัดอ่ะสกัดตัวยาแล้วก็พอได้ตัวยาแล้วก็บ้วนทิ้งไปไม่ต้องกลืน
แล้วถ้าเผลอกลืนไปได้ไหมคะ
คนโบราณกลืนกันเนาะแต่ว่าคนสมัยใหม่เขารู้แล้วว่าเออถ้าเวลากลืนเข้าไปเนี่ยกระท่อมมันเหนียวอ่ะ ฉะนั้นเวลามันย่อยไม่
มันจะย่อยยากนะคะ
มันจะย่อยไม่ได้ส่วน
อืม
มันก็จะกลายเป็นความอักเสบในลำไส้เขาเรียกว่าถุงท่อมก็ต้องไปผ่าตัดลำไส้แล้วก็เป็นโรคท้องผูกเรื้อรังอะไรอย่างเงี้ยนี่เจอเยอะนะคนคนภาคใต้ที่เขากินผิดวิธีเด็กๆอะไรที่ผิดวิธีก็จะมีปัญหาเรื่อง
ลำไส้นะน้องอ่า
ท้องผูกอืมท้องผูกรุนแรงแล้วก็อีกอันนึงก็คือว่ากระตุ้นใช่ไหมกระตุ้นเนี่ยเขาก็ใช้สำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานหรือว่าคนที่น้ำตาลเริ่มเยอะแล้วหรือพูดง่ายคือคนคนอ้วนแล้วกันนะเฮ้ยฉันไปตรวจน้ำตาลมาเริ่มเยอะอะไรเงี้ยฉันต้องการเพิ่มอัตราการเผาผลาญก็นึกคล้ายๆคนที่เขาชอบกินกาแฟดำเพื่อเพื่อลดน้ำหนักอะทรงคล้ายๆกันก็คือกินในลักษณะนั้นก็กินเป็นน้ำนะวันหนึ่งไม่เกินสองแก้วอันนี้คือกระตุ้นการเผาผลาญแล้วก็ลดระดับน้ำตาลนะครับแล้วก็พวกอ่อนเพลียเหมือนกันคนที่อ่อนเพลียง่วงนอนวันๆก็ไม่อยากทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยจะไปออกกำลังกายไม่อยากออกอันนี้เขาก็ใช้กระท่อมเนี่ยในการ boost up ร่างกายตัวเองขึ้นมาแต่พอ boost เสร็จแล้วก็ไม่ต้องกินแล้วนะคือสมมุติว่าฉันเริ่มออกกำลังกายเป็นแล้วอ่ะแล้วได้แล้วเว้ยก็ไม่ต้องกินก็แค่กระตุ้นมันขึ้นมานะนี่ก็คือกระตุ้นให้มีแรงขึ้นมาแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือว่าอันนี้คือต้องการลดความเจ็บปวดกระท่อมนี่คล้ายๆมอร์ฟีนแต่ว่ามอร์ฟีนในระดับแบบหนึ่งหนึ่งในสิบอ่ะเออนะครับลดลงสิบเท่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เบาหน่อย
ใช่ฉะนั้นแล้วเนี่ยมันจึงเอาไปต่อสู้ได้เวลาเราไปต่อสู้เวลาทำงานเนี่ยถ้าเราปวดตามข้อเราจะไม่อยากทำงานถูกไหม
ค่ะ อืม
ฉะนั้นไอตัวกระท่อมมันก็เลยทำให้ลดกระบวนการปวดลดปวดต่างๆลงเออฉะนั้นคนที่ปวดตามข้ออะไรต่างๆก็เลยใช้ตัวกระท่อมได้ดี
พูดถึงเรื่องของประโยชน์ของกระท่อมนี่ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ
ครับ ใช่ใช่
มีข้อควรระวังในการใช้กระท่อมด้วยไหมคะ
คือกระท่อมเนี่ยมันเป็นสมุนไพรแห่งการต่อสู้ใช่ไหมเออเวลาเราต่อสู้มากๆครับตอนต่อสู้นี่เราไม่รู้อะไรนะเราก็สู้อย่างเดียวแล้วโอ้ทำงานเนี่ยปวดเปิดอะไรไม่รู้แหละนะครับรู้ตัวอีกทีครับข้ออักเสบไปหมดละ
อ๋อใช้ใช้เยอะเกินไป
นึกออกไหม ใช้เยอะเกินไปนะครับ
อืม
สมองเนี่ยโอ้โดนกระตุ้นจนกระทั่งแบบไม่รู้ไม่รู้แล้วพักผ่อนเป็นยังไงนึกออกไหมฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้การกระตุ้นมากๆมันก็คล้ายๆกินกาแฟเยอะๆหลายเป็นแบบห้าหกแก้วต่อวันอย่างเงี้ยคล้ายกันก็คือว่ามันจะเริ่มปวดตามข้อครับนะข้ออักเสบนะครับสมองเนี่ยหยุดไม่ได้เพราะว่าคุณเล่นไปกระตุ้นเขาเยอะเกินไป
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนาะ หลับๆอยู่ครับสะดุ้งขึ้นมา ตื่นหลับแล้วสะดุ้งขึ้นมาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไม่ได้ฉะนั้นเมื่อกี้ที่เราคุยกันเรื่องนอนไม่หลับเนาะ
อืม ค่ะ
ฉะนั้นใครก็ตามที่แบบ หลับกลางวันเนี่ยชอบหลับกลางวันกลางคืนไม่ค่อยหลับอย่างเงี้ยใช้กระท่อมแล้วโอเคนะใช้กระท่อมในตอนเช้าไง นะครับแต่ว่าถ้ากินเยอะๆมันจะกลายเป็นนอนไม่หลับอันนี้ต้องระวังให้ดี
ก็คือกลายกลายเป็นว่านอนไม่หลับทั้งคืนเลยคราวนี้
ใช่แล้วก็คนที่นอนไม่หลับแบบร่างกายถูกกระตุ้นตัวเองตลอดเวลาความคิดฟุ้งซ่านอะไรอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งใช้กระท่อมนะอันนี้ต้องระวังให้ดีนะครับเพราะว่าเดี๋ยวไปอ่านกระท่อมช่วยนอนหลับใส่ใหญ่เลยคราวนี้ยิ่งฟุ้งซ่านใหญ่เลยเออเพราะว่ามันกระตุ้นสมองนะทำให้มันแบบ action ได้ดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เพราะฉะนั้นคือเราก็ต้องรู้ด้วยว่าสิ่งที่เราจะได้จากการใช้กระท่อมคืออะไรเพื่ออะไรประโยชน์อย่างไรบ้าง
ต้องระวัง ใช่ใช่ ใช่แต่จริงๆต้องบอกงี้นะว่ากระท่อมเนี่ยค่อนข้างปลอดภัยนะค่อนข้างปลอดภัยคือหมายความว่าใช้น้อยๆเนี่ยโอเคนะเออใช้เหมือนเหมือนเหมือนคุณกินกาแฟแหละกินเยอะไม่ดีถูกไหม
อืม ค่ะ ค่ะ
ใครๆก็รู้ใช่ไหมกระท่อมเหมือนกันวันนี้มันเปิดละเปิดออกมาแล้วให้รู้ไว้เลยกินเยอะไม่ดีแน่นอน
อืม ต้องปริมาณเท่าไหร่คะถึงปลอดภัยกับร่างกาย
ไม่เกินห้าใบต่อวัน
ไม่เกินห้าใบต่อวันไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนก็แล้วแต่จะเป็นน้ำอ่ะแล้วถ้าเป็นเป็นน้ำเหรอคะ
ถ้าเป็นน้ำใช่ไหมถ้าเป็นน้ำเนี่ยเขาให้ทำเอ่อยี่สิบใบกับน้ำสามลิตรฉะนั้นเนี่ยหนึ่งแก้วเนี่ยจะประมาณสามใบวันหนึ่งก็ไม่เกินสองแก้วไง
เพราะฉะนั้นคือต้องดูในเรื่องของปริมาณด้วย
นะครับ ถูกต้องถูกต้องแล้วก็อีกนิดนึงก็คือว่าเวลาใช้มากๆมันจะมีปัญหาเรื่องจิตประสาทจิตประสาทก็คือเริ่มเริ่มเห็นภาพหลอนแล้วเริ่มควบคุมอารมณ์ไม่ได้เริ่มก้าวร้าวเออแบบนี้ให้หยุดนะ คือ
ต้องหยุดเลยอย่าก้าวร้าวนะคะ
เฮ้ยต้องหยุดเลยเออแล้วไอ้คนข้างๆก็ต้องเตือนเฮ้ย
มันพฤติกรรมเปลี่ยนไปละ
ใช้มาก เออพฤติกรรมเปลี่ยนแล้วเขาก็ได้รู้แต่ข้อดีคืออย่างนี้ครับการเลิกกระท่อมง่ายกว่าเลิกบุหรี่ง่ายกว่าเลิกเหล้าง่ายกว่าง่ายกว่ายาแทบทุกชนิดเลยเออฉะนั้นแล้วการการเลิกมันไม่ลงแดงนะฉะนั้นมันก็เลย
ก็หยุดได้
ถูกต้องมันก็เลยกลายเป็นว่าเออเขาจึงถอนออกจากยาเสพติดด้วยเหตุผลนี้
ยังไงก็ใช้กระท่อมอย่างปลอดภัยแล้วกันนะคะวันนี้ต้องขอบคุณแพทย์แผนไทยคุณณัฐพลวาสิกดิลกนะคะหรือว่าเจ้าของเพจหมอนัทใครไม่ป่วยยกมือขึ้นขอบคุณมากค่ะ
ครับ ขอบคุณครับคุณ
<laughs>